<laughs> จมจมจม นักสำรวจ อืมเห็นเห็น เห็นแม่น้ำเพชรเล่นน้ำเห็นแม่น้ำเพชรเล่นน้ำ ไปเชือกยาวครับวันนี้เอาพ่อพ่อเชือกมาใส่คอไว้ครับ เดี๋ยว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 วันนี้เราเป็นคอนเทนต์ ฝึกเจ้าแก้วตานะครับเดี๋ยวฝึกโชว์สักหน่อยครับ ไปเล่นกับแม่เพชรแล้ว เดี๋ยวนี้ฝึกให้คุณพ่อคุณพ่อจะฝึก ฝึกจูงแก้วตานะครับจับใบหูแล้วก็จูง จูงเดินเล่นอ้อมคอกครับ โชว์กันสักหน่อยครับโชว์กันสักหน่อยว่าแก้วตานี้ รู้ภาษาแล้วครับผม แต่ตอนนี้เปื้อนนะนี่เล่นน้ำเล่นดิน เดี๋ยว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  เรารอดูรอดูกันครับแก้วตา น้องแก้วตา คุณพ่อนี้ก็ได้ฝึกจับจูงเดินแล้วนะครับ เดินแต่ในคอกนะครับไม่ได้เดินออกไปไกลก็ได้ฝึกพอรู้ไงพอรู้พอเป็นแล้วครับ วันนี้อยากมาทำคลิปอยากจะทำคลิป มาให้ดูกันครับ แก้วตาของเราก็เก่งเหมือนกันนะครับผม เดินนี่คุณพ่อจับใบหูนี่เดินแบบนิ่งนะครับจาก หมดฤทธิ์นะครับผมเวลาอยู่กับคุณพ่อ เอ้ย มาได้ นี่มันใส่นองไงร้านนี่ยังเพราะ ไม่รู้ฝึกเลยไหม
แก้ว
เอ้ยเห็นคุณพ่อแล้ววิ่งหนี วิ่งหนี เห็นคุณพ่อวิ่งหนี การฝึกช้างเด็กจะต้องใช้ความใจเย็นนะครับเห็นคุณพ่อวิ่งหนีนะครับ <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี ดูดูวิ่งหนี
เอาละจะพาทำยางนะพาไปใส่บาตรเร็ว
อ่า อ่าวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีคุณพ่อรุ่นนี่ครับ จับได้แล้วจับได้แล้ว ฝึกฝึกจับ จูง จะได้เป็นครับจะได้เก่งแล้วก็เขาจะชินครับเวลาจูงก็จะง่ายๆเวลาโตไปก็จะได้จับง่ายๆครับจูงง่ายๆ ฝึกช้างที่แบบเอาง่ายๆคือสร้างความเคยชินครับ ในการฝึกช้างขั้นเริ่มต้น ก็แบบเริ่มต้นของการฝึกนะครับเราก็จะฝึกจูงนะครับแบบนี้ จับใบหูจูงแล้วก็ นำ อาหารของกินมาล่อครับล่อให้เขาเดินตาม นี่แต่ก็ต้องใช้ตะขอด้วยนะครับผม
หาแม่ต้อยหาแม่ต้อย ต้อย อะไรให้ลูกสาวแม่ต้อยหน่อยเร็ว
ใช้ตะขอเพื่อ เอา ฝึกครับ
รางวัล เอาสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีแม่ต้อยก่อนเร็วสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าเร็ว
โอ๊ย
เปื้อนนะครับ
ทำไมเลอะจัง เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าเลอะทุกวันเลย หาวันสะอาดไม่ได้เลยแก้วอ่ะ ขายที่หน้าแม่จังเลย
เอาหันตูดหันตูดทำแม่ต้อยทำไมหันตูดหาพี่แม็กทำไม นี่หมุนไปหมุนไป
ไปเล่นน้ำตรงไหนนั่น
หมุนไป
อยู่บ้านน้องดาวก็อาบสะอาดไปรอบแล้วนะ
เอาสวัสดีพี่แม็กก่อนเร็วสวัสดีสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า
ดี
เฮ้
นี่ครับ นิ่งเลยไหมครับผม
นี่มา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 นี่
ไปกินกิน
แค่ลืมขึ้นขอนแล้วบอก
เวลา เขาทำให้ก็ให้กินครับ
เห็นแต่ลูกกระตา
เขาจะได้ รักเขาจะได้แบบทำได้กินเขาก็อยากจะทำนะครับ ฝึกฝึก อ่ะเดินโชว์สักรอบนึงเอา
เพียงเนี่ยเนี่ยวิชาพอเพียง
มีวิชาวิชา มีวิชานะครับ
เอาเดิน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 เอาเดินเดินโชว์เดินโชว์
เดินสักรอบนึงเอาเดินสักรอบนึง
เดินโชว์เดินโชว์นางงามนางงามเดินโชว์หน่อย
เฮ้ยเดิน
เดี๋ยวเดินเดินเดิน
เดี๋ยวไปเดินเอาสักรอบนึงแล้วกลับมาขึ้นขอเดี๋ยวพอได้
ครับ
ทีนะ
เก่งไหมนี่เก่งไหมนี่
โอ้เดินป๋อเลยครับ เดินสวยด้วย กิน เดินแบบเรียบร้อยเลยครับ เหมือนเป็นแก้วตาคนละตัวนะครับคนละคนไปเลย
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่กายกรรมนะครับ <laughs> พี่นพตอนฝึกก็ฝึกช่วงประมาณสองปีนะครับแต่ตอนแก้วนี้แก้วตาหนึ่งปีสี่เดือนก็ฝึกเอาง่ายๆก็คือฝึก พื้นฐานไว้ก่อนครับพื้นฐานการจับหูจูงนะครับ พื้นฐาน แล้วค่อยๆไปเรื่อยๆตามอายุนะครับ จับจูงก็ง่ายนะครับเวลาแบบถ้าเราจับเขาได้เนี่ยครับ แล้วก็จับจูงเดินไปมัดไปผูกไปกินน้ำหรือว่าไปไหนก็ได้
แบ่งพี่นกกินด้วยปะ แบ่งพี่นกกินด้วย
แต่อย่างแก้วตานี้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ ออกจากแม่แบบเป็นทางการนะครับ
เอาสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เอฟ ซี เร็วสวัสดี
สวัสดีจ้า ยังไม่ได้แยกออกจากแม่เป็นทางการก็เลยแบบเวลาเราฝึกหรือว่าไปไหนเขาก็ยังติดแม่นะครับ เราก็เลยฝึกจูงอยู่แต่ในอาณาเขตของเขาครับ
เก็บเอาลูก
เอาง่ายๆในอาณาเขตของเขา
เบิ่งแม่เกตเรียนต้ม สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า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 
ได้ทุกมุม เรียบร้อยนะครับผม ตอนแรกจะไม่อยากให้พ่อลุนจับนะครับ วิ่งหนีด้วยแก้วตาวิ่งหนีด้วย
พอละพอละปล่อยอิสระแล้วพอปล่อยละ
ปล่อยแล้วครับ ฝึกเสร็จ
ไปไป
ฝึกเสร็จเขาทำได้สวยก็ปล่อยครับ
ไป
ไปไป
นี่นี่
เอาเอาเอา
นี่จะไปทางไหนไปทางไหน
เอาเอาอะไรอยากกินบอกเอาเดี๋ยวให้
ไปทางไหน
ให้คุณแม่พี่โจ้เอาเอาไม้กินเอา
แม่กับพี่โจเอามาป้อนแล้วแม่แล้ว
เอาไม้กินนะอยากกินนะครับ อันนี้เป็นคนเก่งครับทำได้สวยก็ให้กินฉ่ำสะใจเลยครับแบบ
เอาไปคุยมาก
เอาไปพุ่นแล้วไปหาแม่แล้วลูก
จุใจแบบเยอะๆเลยครับ
เพชรกับรถ
กินให้อิ่มไปเลยครับ
แม่เพชรแม่เพชรวันนี้แม่เพชรอยู่นะ
โอ้แม่เพชร
แม่ลงมาลูก เพชรเอ้ย
นี่
มาแยงแล้วเอ้า
เพชรกินนี่ลูกเพชร
แม่เพชรเล่น
มามากินกับพี่น้องเร็วกินกับลูกเร็วลูกเร็ว
สบายใจเลยครับ
นะให้เขากินสามคนบนนั้นเลย แม่แม่
อย่า
วันนี้แม่เพชรไม่ได้เป็นมา
ดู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 ท่ายืนดูท่ายืนท่ายืน ดูดูท่ายืนอ่ะ
ลาของของของ พี่ปุ๊กกับพอด้อยอยู่นั่นแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้หลัง
เดี๋ยวจะจิกไว้อันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะจิกให้แก้วตาไว้ขึ้นขอนไม้ครับ
ไปสองเลย
อืม เล่นดินเล่นดิน
ขนาดวันนี้ไปกินบ้านน้องดาวนะนี่
ยังไม่อิ่มเหรอ
อิ่มมั้งสามตัวเนี่ยมาแม่ลูกเนี่ย เพชรไม่ได้ไป
ไอพี่นพพี่นพพี่นพแม่ <laughs> มันไม่ใช่ถังสีฟ้าแล้วนั่น เอาอะไรบ้างแม่ เออ <laughs> เต้แม่
อ๋อ
โมเมนถังถังถังน้ำได้ อันนี้มันถังถังไว้ใส่อะผลไม้ว่าซั่น เขาไปเขาไปเล่นบ่ได้เลย
อะไร อะไรก็จัดการหมดเหมือนเล่นฟุตบอลไปหมดเลย พี่นพเก็บเก็บให้แม่หน่อยวันลูก นกเก็บกระมังให้แม่หน่อย
<laughs> พี่นพเก็บเร็วเก็บมาเก็บเก็บเร็วเก็บนบเก็บมา
เก็บเป็นไหมน่ะน้องจะเก็บนะเด้อ
นบเก็บเร็วเก็บ
นั่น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 
เก็บ เอาออกได้บ่
พี่นกเก็บมา เร็ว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 
จ่ายเก็บมาเร็วจ่ายเก็บมาเก็บไปแม่เร็ว
มาเก็บมาเก็บมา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 
เก็บเก็บเก็บ
มานี่มานี่มานี่
เก็บมาเก็บมา จ่ายเก็บมาเก็บมาแม่เร็วเก็บมาเก็บ
มานี่มานี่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 แม่อยู่นี่น่ะเอ
เบนมาเบนมา <laughs>
อ
สับสนครับ ไปไหนนั่น นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีคุณแม่ให้คุณแม่ขอบคุณครับ
แม่ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่นุช ที่ส่ง ไอ้ผลไม้มาให้น้องดรชยนันท์ ผลไม้ให้ครอบครัวแก้วตาพี่วีแล้วก็มีของ อร่อยอร่อยมาให้น้องแม่กับพ่อลุนของพี่สุชาดานะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เอ็นดูน้องครอบครัวน้องแก้วตาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอันนั้นนะแม่ แม่ ขอบคุณที่เพิ่นซอยคะแนนลงสางน้ำ เอฟ ซี พี่เสือพี่สิงห์และ เอฟ
อ๋อ
ซี น้องดาวเดอะแก๊ง
ขอบคุณ เอฟ ซี The Gang แล้วก็ ไอ เอฟ ซี แก้วตาบัวบาน น้องดาวมงคลแล้วก็ The Gang ทุกเชือก ที่ร่วมสมทบสมทบ สร้างโรงช้างพ่อดอยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม เล่นนี้แล้วครับ ขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม แล้วก็ผมขอขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆคำแนะนำ แล้วก็กำลังใจนะครับผม อันไหนที่ผมทำอาจจะไม่ ดีมาก ผมขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงครับให้ดีกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ช่วย คะแนนสร้างโรง สร้างบ้านให้พ่อดอยครับ แล้วก็หลายๆอย่างครับ ผมขอขอบคุณมากเลยครับ แก้วตาเล่นเลยครับ เล่นโชว์เลยครับ แก้วตา แก้วมานี่มา แก้ว แก้วมานี่มา มาเร็ว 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 มา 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 พี่มา ไม่มาเลยครับ ช่วงนี้กำลังอารมณ์ดีนะครับ แก้วตา แกมานี่มา ครับ เดี๋ยวก็ปิดคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ ท้ายคลิปนี้ แก้วก็ กำลัง อารมณ์ดีครับ ลมก็เย็นด้วยวันนี้ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ มาดูตูดนะครับ ดูตูดก่อน